ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีมวยราชดำนา และผู้เข้าชมถึง แปดหมื่นสี่พัน คนที่ผ่านการสแกน นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างเอาไว้แล้ว ไฟหยุดโลกวันนี้เป็นการป้องกันแชมป์สามสมัย เจ้าของฉายา Sleeping King น้ำสิงกระทิงดองยิมท่าทางจะหลับลึกนะเนี่ยชื่อดูไม่ค่อยมงคลเท่าไหร่ ฝ่ายผู้ท้าชิงขาโหดเหมือนโกรธเมีย เจ้าของฉายากินจุไม่ล้างจาน สมานน้อยสอระเบียบรัฐชกเสร็จก็รีบกลับไปล้างจานด้วยนะ เดี๋ยวเมียจะด่าเอา มาดูการไหว้ครูกันครับลำลึกถึงครูบาอาจารย์ เอ้า สมานน้อยมุมแดงเปิดก่อนซะแล้ว <laughs> มาทำแอคซะด้วยร้ายจริงๆ มาดูการไหว้ครูของน้ำสิงมุมน้ำเงินที่ได้ชื่อว่าไหว้ได้อ่อนช้อยสมกับแชมป์กันบ้าง อ้าว นิ่งไปแล้ว สงสัยหลับไปซะแล้ว ไอ้ป้วนเปี้ยนแถวมุมน้ำเงินแล้วก็โดนไปอีกดอกสบายละเข้าสู่ยกที่หนึ่งครับ มาดูฝีไม้ลายมือของทั้งคู่ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ เปิดฉากตีกันยับเลย จังหวะนี้สมานน้อยทีบเข้าไป ตามด้วยฤาษีบทยาชุดใหญ่ น้ำสิงว่าไง ร่วงไปแล้ว อ้าว ยังชกไหวครับ จังหวะนี้เร่งเขาไม่ยั้ง สงสัยจะรีบกลับไปล้างจานนะ แชมป์ของเราว่าไง อ้าว ล่วงไปอีกแล้ว กรรมการว่ายังไง โอ้ระฆังช่วยไว้ก่อน รอดตัว หืม อะไรเอ่ย <laughs> น้องนาตาลีมาลั่นระฆังก่อนเวลาซะอย่างนั้น
พี่เลี้ยงมุมน้ำเงินพี่เลี้ยงมุมแดง ช่วงนี้อากาศร้อนครับดับกระหายคลายร้อนกันนิดนึง
มามันกันต่อในยกที่สองของคู่มวยหยุดโลกครับ ดูเหมือนว่ามุมแดงตอนนี้จะมีคะแนนนำอยู่นะ เอ้า สงสัยจะหมุนเยอะไปหน่อย แชมป์จะแก้ทางยังไง ไปชมกันครับ
กรรมการผ่านไม่ยอมต่อยขวาต่อยซ้ายน้ำเงินสาดแข้งขวามาลูกนี้แดงทำไงซุยคิกกลับขึ้นไปแล้วหุย
<laughs> กระเด็นไกลมากเลย สลีปคิงนี่โดนนับอีกแล้วนะครับ เอ้า สมานน้อยโดนนอกเวทีเข้าให้กระเด็นไปไกลกว่าน้ำสิงอีก ใครกันนะที่เข้ามาช่วยสลีปปิ้งคิงเนี่ย เอ้า นี่มันมวยปั้ม ผิดเวทีแล้วไอ้หนุ่ม คนดูเริ่มไม่พอใจแล้วนะ สงสัยจะลงไปเยอะ <laughs> มาดูมวยกันต่อครับ จังหวะนี้น้ำสิงจระเข้ฟาดหาง สมานน้อยลงไปนอน กรรมการนับ โอ้โห ลุกอย่างเร็วอะ สมานน้อยยังไหว อ้าว ลงไปซะแล้ว
ยังไงกรรมการ ขอบอก
<laughs> หมอรีบไปหน่อย
ไหนอ่ะว้าย มานอนอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวส่งกระเป๋าให้กรรมการนะครับอ้าว แล้วจะเช็คไงครับหมอ อ่าเช็คเลย original ครับ ใช้หูฟังธรรมชาตินั่นเอง แม่ กรรมการถามคุณหมอเลยครับชกต่อไหวไหม
สนามสายหัวน่าจะไม่ไหวแล้วสมานน้อยกรรมการยุติการชก
โอ้คุณหมอสายหน้าครับบอกว่าชกต่อไม่ไหวกรรมการต้องยุติการแข่งขัน แชมป์ตกเป็นของน้ำสิงห์กระทิงดองยิม
ยังคงรักษาเข็มขัดไว้ได้อีกสมัยครับยิ่งใหญ่จริงๆน้ำสิงกระทิงดองยิมส่งสมานน้อยกลับไปล้างจานให้เมียได้ในยกที่สองเท่านั้น
เขาสามารถชกป้องกันแชมป์ได้เป็นสมัยที่สามกันเลยทีเดียว เฮ้ยกรรมการ ยังไงพอเป้เป้เดี๋ยวครับนักมวยไม่ไหวแล้วต้องนักมวยไม่เป็นอะไรแน่นอน อ่ะพร้อมแล้วนักมวยลงเป้
ศึกวันทรงเจ้าวันนี้ลาทุกคนไปก่อน
ไปเลย let's go
สวัสดีครับ
มาทางนี้เลยครับอะไร เดี๋ยวไปอากาศกลับมานี่ก่อนเอานักมวยไปด้วย แม่ เอาละครับการแสดงโชว์เราของเรานะครับก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับกับผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ